กลไกการล้างพิษจากฝุ่น PM 2.5 ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาที่สำคัญระดับชาติและระดับโลก ด้วยเหตุผลที่ว่าธรรมชาติขาดความสมดุล มนุษย์มีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากจนธรรมชาติไม่สามารถรักษาสมดุลได้นะครับ แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องของฝุ่น จะยืดเยื้อไปอีกหลายสิบปีอาจจะเป็นร้อยปีก็ได้นะที่ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ เพราะว่าเหตุผลอย่างที่ทราบกันคือเรื่องขาดความสมดุลของธรรมชาติ แล้วก็อย่าหวังลมๆแล้งๆว่าภาครัฐจะมาแก้ไขได้ จะดีกว่าไหมถ้าหันมาดูแลตัวเอง จากงานวิจัยทั่วโลก รวมทั้งงานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตามเอกสารที่แสดงบนจอรูปขวามือ ยืนยันว่าฝุ่น PM 2.5 เป็นสาเหตุที่สำคัญที่ก่อให้เป็นโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นโรคที่ไม่มีวิธีรักษา ซึ่งทั้งหมดทุกบทความก็จะให้แต่คำแนะนำให้หลีกเลี่ยงฝุ่น PM 2.5 ที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 ส่วนที่นำเสนอนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ กลไกการล้างพิษจากฝุ่น PM 2.5 สามารถทำด้วยโดยสารเลสเวอราทอลที่สกัดจากพืชบางชนิด มีงานวิจัยจำนวนมากยืนยันเพราะเป็นวิธีของการป้องกันที่ได้ผลชัดเจน เรื่องของโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์นี่มันไม่ใช่จะมีผลกระทบกับผู้ใหญ่เท่านั้นนะในสไลด์เห็นว่าจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเขาบอกว่าหมอระบบสมองเผย PM 2.5 ทำให้เด็กโง่ลง ถ้าทำให้เด็กโง่ลงนี่ประเทศไทยไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะเพราะว่าอย่างที่รู้นะเด็กก็คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศเลยนะครับ ถ้ามันเจอปัญหาอย่างนี้ เราประเทศจะไปทางไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำอธิบายกลไกการล้างพิษจากฝุ่น PM 2.5 และการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยเลสเวอราทอลฝุ่น PM 2.5 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางระบบหายใจและเข้าสู่กระแสเลือด ส่งผลกระทบต่อสมองและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ ผ่านกลไกหลักดังนี้ ความเครียดออกซิเดชัน ฝุ่น PM 2.5 กระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระนี่จะไปทำลายเซลล์สมองและโปรตีนสำคัญ เช่น เทาโปรตีนและแอมไมลอยด์เบต้า ทำให้เกิดการสะสมของพลัค และ tangle ซึ่งเป็นสาเหตุของอัลไซเมอร์ ประการที่ 2 การอักเสบเรื้อรัง PM 2.5 กระตุ้นการอักเสบผ่านไมโครเจีย ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันในสมอง ทำให้เกิดการหลั่งสารอักเสบ เช่น TNF alpha IL-6 และ IL-1 beta ที่ทำลายสมอง ประการที่ 3 รบกวนระบบไหลเวียนโลหิตในสมอง PM 2.5 ทำให้หลอดเลือดสมองตีบ และลดการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง เพิ่มความเสี่ยงต่อสมองขาดเลือด ก็คือขาดทั้งออกซิเจนและก็สารอาหาร ต่อไปเป็นเลสซอลที่ช่วยในการล้างพิษ และป้องกันอัลไซเมอร์ได้อย่างไร เลสเวอราทอลเป็นสารในกลุ่มโพลีฟีนอลพบในพืชบางชนิด โดยมีคุณสมบัติสำคัญต่อสมองดังนี้ 1. ต้านอนุมูลอิสระ เลสเวอราทอลช่วยเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสและคาตาเลสที่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ลดความเสียหายของเซลล์สมองจาก PM 2.5 ประการที่ 2 ลดการอักเสบของสมอง เลสซอลยับยั้งการทำงานของ NF-kappa B และไมโครเจียซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบในสมอง ลดการหลั่ง TNF alpha และ IL-6 ที่เกิดจาก PM 2.5 ประการที่ 3 กระตุ้นการทำงานของ SRT1 หรืออยู่ในกลุ่มซึ่งอยู่ในกลุ่มของเซอร์ตูอิน SRT1 เป็นโปรตีนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง ลดการสะสมของแอมไมลอยด์เบต้าและเตาโปรตีน ซึ่งเป็นสาเหตุของอัลไซเมอร์ ประการที่ 4 เพิ่มการไหลเวียนโลหิตในสมอง เลสเวอราทอลช่วยขยาย หลอดเลือดผ่านการกระตุ้นไนตริกออกไซด์ สรุปฝุ่น PM 2.5 มีส่วนทำให้เกิดอัลไซเมอร์ ผ่านกระบวนการออกซิเดชัน การอักเสบ และการไหลเวียนของเลือดในสมอง สารเลสเวอราทอล สามารถช่วยล้างพิษ PM 2.5 ได้ โดยลดอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมสภาพ อย่างไรก็ตาม การเลือกรับทานเลสเตอรอลจะต้องดูด้วยนะครับว่าเลสเตอรอลที่ทำมาจากเคมีสังเคราะห์ ซึ่งจะรับทานแล้วไม่ค่อยได้ผลร่างกายดูดซึมได้ต่ำและมีผลกระทบระยะยาวกับ ตับและไตนะในกรณีที่เป็นสารสังเคราะห์เคมีสังเคราะห์ เลสเตอรอลดร.วีนี่สกัดจากผลมัลเบอรี่ ซึ่งทำมาจากธรรมชาติ 100% ดังนั้น ถึงยืนยันเรื่องความปลอดภัยและก็ผลกระทบระยะยาว